สวัสดีครับ ไม่ไรสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึ่มครับ วันนี้บ่าวกึ่มสิมาเฮ็ดแนวอยากแนวกินแซ่บๆยั่วพี่น้องท่านผู้ชมเฮาอีกแล้วครับผม เฮ็ดแต่เมนูผักไหลเดี๋ยว เอฟ ซี สิเบื่อบ่าวกึ่มเนาะครับเนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูเนื้อนะครับ น้ำข้นโคกใส่ลงไปโลด แนวท่านบอกอยู่ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะครับเนาะ บ่าวกึ่มสิเฮ็ดเมนู ขัวอ่อมเนื้อครับมื้อนี้กินเนื้อกินเถิกกินตอนแน่เนาะครับเนาะ ถือว่า แกงคั่วอ่อมเนื้อเนาะครับเนาะสูตรบ้านๆอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ ง่ายๆครับผม นี่ครับ ซื้อเนื้องัวมาเนื้อติดมัน ซื้อมา ร้อยสิบบาท ที่มาเฮ็ดแกงคั่วอ่อมแซ่บๆเนาะครับเนาะอันนี้เฮาผัดเครื่องแกงนี่บ่ต้องใส่น้ำมันนะครับเด้อ คั่วเนื้อคั่วเถิกคนนี้เฮาบ่ต้องใส่น้ำมันดอก ใส่ คั่ว ไอ้น้ำเปล่าครับ เดี๋ยวรอเดือดจักหน่อยกันครับค่อยเอาเนื้อใส่ น้ำเดือดแล้วก็เอาเนื้อใส่ลงไปเลยครับผม ใส่เตาถ่านนี่ เดือดทันใจเลยครับ มันร้อนเร็วกว่า เตาแก๊สเนาะครับเนาะ ง่ายๆครับบ่ยาก น้ำปลาร้าใส่ลงไปเลย ตอนนี้ละ ต้องวิธีรีตองเนาะครับเนาะ นี่ นี่นัวๆเลยสองทัพพีครับผม แป้งนัวจังไดก็ใส่คือเก่า จวดลงไปโลดอ้าว บ่มักบ่กินบ่ต้องใส่นะครับเด้อ ผักมีหยังแหน่ผัก ผักก็มี มะเขือ กับบักอึบักอึอยู่หน้าที่บ่าวกึ่มไปเก็บมาครับแต่ว่าใส่บ่หลายดอกครับใส่หลายมันสิบ่เป็นทานเนาะครับเนาะใส่อย่างละน้อยบักอึแหน่บัก เขือแหน่แล้วก็ผักไก่ซีลาวผักอีตูอยู่ทางผุนครับเดี๋ยวรอเบิ่งขั้นตอนต่อไปกัน เดือดพักนึงแล้วก็สีข้นๆนะครับให้เนื้อให้เทิกขึ้นลง เก็บๆที่ได้สุกทั่วๆกันเนาะครับเนาะ ซีมรสเลยครับช่วงนี้ โอ้บ่าวกึ่มลืมบอกครับผม เครื่องแกงมีหยังเนี่ย เกลือ พริก ตะไคร้ ไอ้ เครื่องคั่วเนื้อนี่ต้องใส่ข่านำเด้อครับเด้อมีข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียม พริก เกลือนั่นแหละใส่กะปินำครับแซ่บๆนัวๆเนาะครับเนาะ รสชาติใส่ได้ครับผม ผักใส่ ผักใส่ลงไปเลยครับบัดนี้นี่บักอื้อบักเขือ ง่ายๆครับผมบ่ยาก เอา น้ำพอจุ จุโพดบ่เพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับเนาะ เอาละ ปรุงรสชาติ แซ่บแล้วเนาะครับเนาะ บัดนี้ก็รอเดือดขึ้นมาเทื่อนึงเฮาก็สิเอาผัก ซีลาว ผัก ผักซีลาวแม่นบ่ล่ะเออบ่คือหมอคิดบ่ถูกโอ้ย ลงหน้าลงหลังเดี๋ยวไล่ใหม่ก่อน ผักซีลาวผักอีตูลาว ใบอีลาบ่กึมใส่หน่อยนึง พวกขัวเนื้อนี่มันต้องออกรสชาติเผ็ดร้อนเนาะครับเนาะมันค่อยสิแซ่บ แล้วก็ยังอีก ต้นหอมหน่อยนึงส่ำนี้แหละครับเดี๋ยวเราใส่ตอนท้ายครับผม หลังจากเติมน้ำใส่ผักซิมรสชาติอีกเทื่อนึงครับผมหมดเทื่อพื้นจางเราสิได้เพิ่มเกลือเนาะครับเนาะ บ่จางครับผมใส่ได้บัดนี้เอาผักโพะ ว้าย ลืมใส่ข้าวคั่วตัวนี้ พี่น้องคือบ่ท่วงเบากึมเนี่ย <laughs> ลืมข้าวเลยครับอ๋อ บ่เป็นหยังข้าวคั่วใส่ลงไปครับผม นี่ ผักมื้อนี้บ่ต้องต้มโดนหรอกครับเพื่อ น้ำแกงเฮาสิเย็นเพิ่นก็สุกเนาะครับเนาะมันสิเละโพด เกือบลืมข้าวคั่วเนาะบ่กึมก็ได้ ผักโกลงไปครับบัดนี้เอา ผักอีตูลาว ผักอีลา ผักซี่ลาวเอา ต้นหอมพร้อมเอาผักหลายๆเลยครับเดี๋ยวก็ยุบ พอจะใส่ผักลงไปนี่ความหอมเพิ่นหอม ทวนขึ้นมาบักคักแน่ได้เด้ครับ นี่ ลองดู โอ้น้ำแข็งๆกำลังดีครับผม มันแข็งโพดบ่ล่ะผักหลาย เติมน้ำบ่ บ่เติมดอกนะครับเนาะแข็งๆทีละแซ่บๆเนาะครับ นี่ตักให้เบิ่ง บ่ล่ะนี่ ช่วงนี้ โรงงานนางเอกบ่าวกึมมีโอครับผมเลิกสองทุ่มบ่าวกึมกับสิทากินข้าวพร้อมนางเอกพุ่นน่ะเด้อครับเด้อบ่ได้กินโซ่ดอกไม่ใหญ่เพิ่นหิวกับเพิ่นกินก่อนนั่นล่ะ กับไอ้ หมู่หลานเพิ่นหมู่น้องโบลิงน้องฟางเนาะครับเนาะบ่าวกึมก็สิป้อนเองล่ะน้องโบลิง อันนี้บ่าวกึมสิกินพร้อมนางเอกพุ่นล่ะ เลิกโอมาสองทุ่มฮอดบ้านก็สองทุ่มครึ่งครับผม อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึมนะครับเด้อกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผม คลิปนี้ลาไปซ้ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆครับผมบ๊ายบาย ครับ แกงคั่วอ่อมสูตรบ้านๆง่ายๆสไตล์บ่าวกึมนี่แหละครับ นี่ แล้วเราบ่าวกึมกับสิ่งหนึ่งข้าวเหนียวต่อครับผม เฮ็ดนี่ให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน